สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Welsh Open สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก ณ เมือง Barnsley ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ แกรี่วินสัน เอาชนะมาร์ตินโอดอนเนล เก้าต่อสี่ เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แกรี่วินสัน เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือก หนึ่ง ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม มาไหหลงเอาชนะโอลิเวอร์ บัฟเฟตต์ เพนนี สี่ต่อหนึ่ง เฟรม มาไหหลงผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับโจเพอร์รี่ โรรี่ทอเอาชนะริลลี่โพเวล สี่ต่อสาม เฟรม โรรี่ทอผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับแอลันฮิล ฟอเรนนุสเซลเอาชนะเจียงจิน สี่ต่อสาม เฟรม ฟอเรนนุสเซลผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับริวฮองยู เบนเมอร์เทนเอาชนะไซมอนแบ็กเวล สี่ต่อสอง เฟรม เบนเมอร์เทนส์ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh แอนดิวพาเกตเอาชนะน้องมิ้งสระบุรี สี่ต่อสาม เฟรม แอนดิวพาเกตผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับฟันเซงอี้ บาซูลิเวสเอาชนะแอนตันคาจาคอฟ สี่ต่อสอง เฟรม บาซูลิเวสผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับสู้ซือ มาโกฟูเอาชนะโจนัสลุยส์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม มาโกฟูผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับเดวิดเกส กงเฉินจือเอาชนะเคนโดฮาตี้ สี่ต่อศูนย์ เฟรม กงเฉินจือผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับจอร์แดนบาว ฮามัดมีอาเอาชนะฮวงเจียหาว สี่ต่อศูนย์ เฟรม ฮามัดมีอาผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง ไปพบกับแมทธิวสตีเวน จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะอลันเทเลอร์ สี่ต่อสาม เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแจ็คสันเพจ อิสพิสซิงชาดาเอาชนะแอชลีย์คาร์ตี้ สี่ต่อศูนย์ เฟรม อิสพิสซิงชาดาผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแกลลี่วินสัน แชมป์เก่า โจโอคเนอร์เอาชนะลีแอนอีแวนส์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม โจโอคเนอร์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับหลิวเฮาเทียน ดีแลนเอเมรี่เอาชนะเหลยเพ่ยฟาน สี่ต่อสาม เฟรม ดีแลนเอเมรี่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับหมู ปากน้ำ Noppon Saengkham รอสเมอร์เอาชนะเดวิดลิเล่ สี่ต่อสาม เฟรม รอสเมอร์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับจางอันตา โดมินิกเดลเอาชนะมิเชลแมน สี่ต่อสาม เฟรม โดมินิกเดลผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผังจุนสือ แอนดิวฮิกกินสันเอาชนะเหอกัวเฉียง สี่ต่อสาม เฟรม แอนดิวฮิกกินสันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับทอมฟอร์ด ไมเคิลโฮลต์เอาชนะเดนเนนเวลส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ไมเคิลโฮลต์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับคริสเวกิน มาร์คเดวิสเอาชนะเลียมเกแฮม สี่ต่อสอง เฟรม มาร์คเดวิสผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเนลโรเบสัน สจวตคาริงตันเอาชนะหลงเจ๋อห่วง สี่ต่อสาม เฟรม สจวตคาริงตันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับลูกาเบเซล เจมี่โจนส์เอาชนะเอียนเบิร์นส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เจมี่โจนส์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับซือเจียฮุย เฮดันพินเฮเอาชนะเทียนเพงเฟย สี่ต่อสาม เฟรม เฮดันพินเฮผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์คเซลบี้ เลียมเดวิสเอาชนะแอนโทนีแม็กกิล สี่ต่อสาม เฟรม เลียมเดวิสผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเอเลสเลเซอร์ ร็อบบี้วิลเลียมส์เอาชนะเลียมพูเลน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม ร็อบบี้วิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับสจวตบิงแฮม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกสองรับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม ฟอเรียนนุสเซล ในนัดที่เอาชนะเจียงจิ้น สี่ต่อสาม เฟรม รอบคัดเลือกหนึ่ง ผลแข่งรายการ Championship League สองพันยี่สิบห้า รอบกลุ่มแชมป์ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดชำเอาชนะไคเลวินสัน สามต่อศูนย์ เฟรม แมทธิวเซลเอาชนะสือเจียฮุย สามต่อหนึ่ง เฟรม ฮอสเซนวาไฟอีเอาชนะเซลกัวตง สามต่อศูนย์ เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะไคเลวินสัน สามต่อหนึ่ง เฟรม จัดชำเอาชนะแมทธิวเซล สามต่อสอง เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะสือเจียฮุย สามต่อสอง เฟรม ไคเลวินสันเอาชนะฮอสซันวาฟาอี สามต่อหนึ่ง เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะเซลกัวตง สามต่อสอง เฟรม ในนัดนี้เกมที่สาม มาร์คเซลบี้แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นครั้งที่ หก ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ สองร้อยสิบสอง ของทำเนียบผู้แทง maximum break ฮอสเซนวาฟาอีเอาชนะสือเจียฮุย สามต่อศูนย์ เฟรม รอบรองชนะเลิศ ไคเรนวิลสันเอาชนะจัดทัม สามต่อศูนย์ เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะฮอสเซนวาฟาอี สามต่อหนึ่ง เฟรม รอบชิงชนะเลิศ มาร์คเซลบี้เอาชนะไคเลนวิลสัน สามต่อศูนย์ เฟรม มาร์คเซลบี้แชมป์เก่ารักษาแชมป์รายการ Championship League สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่สองติดต่อกัน พร้อมกับรับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เป็นถ้วยแชมป์ที่สองต่อจากรายการ British Open สองพันยี่สิบห้า โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Welsh Open สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกวันตัดเชือก ณ เมือง Barnsley ประเทศอังกฤษ ไฮไลท์สนุกเกอร์วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือก สอง ใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม เวลา ห้าทุ่ม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบเบนเมอร์เทนส์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ